สวัสดีครับเพื่อนชาวเกษตรนะครับวันนี้ผมนายอัดครับพามา ดูบ่อปลาข้างบ้านนะครับ นี่ครับ ปลาที่เราเลี้ยงไว้กินครับเป็นปลาทับทิมนะ ข้างบ้านเรานะครับ อันนี้เราเพาะพันธุ์เองนะครับ นี่คือลูกเล็กครับนี่ครับ นี่คือลูกปลาที่เราตักขึ้นมาครับ อนุบาลนะ นี่คือ ซุ้มบัวผอมครับตัวเสาวรสอันนี้บัวผอมที่เราตัดหมดนะครับนี่เป็นซุ้มหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านนะครับเป็นซุ้มบัวผอมนะครับ อันนี้เก็บมาได้หลายเดือนนะครับตอนนี้เริ่มหมดลูกนะ บัวผอม กับข้างๆก็เป็นโตรสนะครับ โตรส เห็นไหมครับ หน้าบ้านก็จะมีต้นหม่อนครับ หม่อนเบอร์รี่ นี่ก็เป็น โซนหน้าบ้านกับข้างบ้านนะครับนี่ครับอันนี้เป็น ส้มจี๊ดนะครับ ดกมากครับลูกกำลัง ออกนะครับ นี่ก็จะเป็นมะเขือครับ มะเขือนี่ก็ ต้นสูงมากครับตัวนี้ตัดแต่งกิ่งไปแล้วรอบนึงครับทำสาวไปแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มเก็บใหม่ครับได้ หลายเดือนแล้วนะครับนี่ นี่ก็เป็น มะนาวนะครับมะนาว แป้นครับ นี่ก็ ตอนนี้รกไปหน่อยนะครับเพราะว่า ตรงนี้น้ำท่วมครับอันนี้เป็นพุทราจีนนะครับ เหลือต้นเดียวนะครับแต่ก่อนนี้ที่เราเคยทำคลิปลงไปนะครับตรงนี้จะปลูกทั้งหมด เอ่อสี่ห้าต้นครับเป็น พุทราจีนทั้งหมดนะครับมี พุทราช็อกโกแลตนะครับแต่เนื่องจากว่าตรงนี้เวลาหน้าฝนฝนจะตก จนน้ำท่วมครับท่วมขังหมดนะ ทำให้มันตายหมดนะครับ นี่ครับเหลือต้นเดียวนะครับอันนี้เป็นพุทราจีนครับเริ่มมีลูกนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็น มะเขือนะครับ ครับที่เราเก็บขายทุกวันนะครับ อันนี้ เห็นมะนาวมะนาวเราก็เก็บขายหมดแล้วครับเหลืออีก ไม่เท่าไหร่นะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้รกหน่อยครับฝนตกไม่ยอมหยุดครับ นี่เป็นต้นนกน้อยครับ ครับอันนี้เป็นมะนาวลูกใหญ่นะครับ ที่เราปลูกใหม่ครับอยู่ในป้องบ่อนะ อันนี้ก็จะเป็น ผักสลัดครับเลดโอ๊คครับอยู่ในจอกยาง ด้านล่างเป็นขมิ้น ขมิ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นส้มโชกุนนะครับ นี่ครับส้มโชกุน ด้านในเป็นส้มโชกุนนะครับ นี่ก็จะเป็นเลดโอ๊กนะครับ ที่เราปลูกใหม่อันนี้ก็เป็นส้มโชกุนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ครับ เนี่ยเลดโอ๊กนี่ เป็นแมงลักนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับทุเรียนที่เรา มีพอได้กินนะครับ เมื่อปีแล้วได้แปดสิบลูกครับปีนี้ได้สิบสามลูกนะครับ เป็นพันธุ์มูซังคิงนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในครับ นี่เราล้อมไว้ไม่ได้ล้อมอะไรครับล้อมแมวครับ ไม่ให้แมวออกไปถนนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ เนี่ยด้านใน ด้านในก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นเผือกหอมนะครับเผือกหอม เราดำเผือกหอมไหมครับ นี่ครับ เป็นโซนต้นไม้ครับ อันนี้ก็กิ่งพันธุ์ที่เราตอนเอาไว้จำหน่ายนะครับ อันนี้เป็น ผักชี ฝรั่งนะครับหรือผักชีใบเลื่อยนะครับ เราปลูกไว้ในจอกยางนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้นะ นี่เป็นแก้วมังกรนะ แก้วมังกร นี่ก็เป็นบัวพรมนะครับรกหน่อยครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ครับฝนตกทุกวัน นี่ก็เป็น ส้มโชกุนนะครับ เนี่ยส้มโชกุน ส้มโชกุนนะครับก็ เนี่ย มีลูก อันนี้ออกปีแรกครับมีลูกป่าปลายครับ ครับ มีลูกป่าปลาย อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรนะครับที่เราปลูกไป แก้วมังกรอันนี้เราก็ได้กินไปมั่งแล้วนะครับ ครับ นี่ส้มโชกุน นี่ก็ ส้มโชกุนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับ อันนี้เป็นแก้วมังกร แก้วมังกรก็เริ่มอันนี้มีเป็นดอกของมันกำลังนี่ครับ อันนี้เริ่มออกดอกนี่ อันนี้ก็เป็นบัวหิมะนะครับ อันนี้เป็นบัวหิมะ ที่เราปลูกไว้นะครับ นี่ครับเพิ่งเริ่มปลูกครับยังไม่ได้พรวนนะครับ อันนี้ก็เป็น แก้วมังกรครับออกดอกครับ เริ่มเริ่มมีดอกครับ นี่เป็น มังคุดนะครับ มังคุด อันนี้เป็น ไก่ดำนะครับที่เราเลี้ยงไว้ไก่ดำเม็กซิกันอันนี้ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนครับปีเพิ่งได้ สองปีแล้วเนี่ยต้นสูงครับ ผมจะพามาดูเรื่อยๆนะครับข้างบ้าน ที่เรา ในที่สองไร่เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเงาะครับเงาะโรงเรียนนะครับ นะครับ โรงเรียนก็ต้นใหญ่ครับสูงมากอันนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ บ่อปลาคาร์ฟ อันนี้ครับเป็นโซน บอนบ้านๆครับบอนสีบ้านๆนะครับเราดูไว้สวยงามครับ อันนี้เป็นโซนข้างบ้านครับอันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นข้าหลวงครับ อันนี้ก็เป็นเงาะครับเงาะ อันนี้ก็เป็นโซนข้างบ้านนะครับ อันนี้เป็นมังคุดนะมังคุด อันนี้ก็จะเป็น โซนไม้ใบนะครับไม้ใบ ที่เราจัดไว้ดูสวยๆงามๆ เนี่ย อันนี้ก็เป็นต้นมะขามมะแกงลิงนะครับ ต้นไม้ อันนี้ก็เป็นแตงกวาครับที่เราเพาะไว้ครับที่กำลังจะ ลงแทนของเก่านะครับนี่กำลังเริ่ม เริ่มจะดีดนะครับเริ่มจะงอก อันนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ที่เราชำไว้ใหม่ครับอันนี้ก็เป็น ต้นมะข้าวมะแกงลิงครับ นี่ อันนี้ก็ อันนี้จะเป็นบ่อปลากัดนะครับปลาสวยงามที่เราเพาะไว้ครับเพาะพันธุ์ไว้นะครับ นี่ ที่เราเพาะพันธุ์ไว้นะครับ จะพาไปดูครับ อันนี้ก็จะเป็น บ่อปลาครับอันนี้จะ อันนี้เป็น เออ เป็นบ่อปลานิล กับปลาสวายนะครับ อันนี้เราเพิ่งปล่อยใหม่ครับปล่อยไปได้ยี่สิบกว่าวันนะ ด้านบนนี้ก็จะเป็น ซุ้มเสาวรสนะครับเสาวรส อันนี้เป็นพื้นที่ข้างบ้านนะครับ นี่ก็เป็นขนุนนะครับอันนี้แดงสุริยะนะครับ นี่ก็เป็น ส้มจี๊ดนะครับ ส่วน อันนี้เป็นขนุนถวายปีเดียวนะครับ ครับปีนี้ นี่ ลูกดกมากครับวันนี้ตัดไปบ้างแล้วนะครับตัด เพราะว่าลมมาครับล้มครับต้องค้ำ ครับผม เป็นส่วนข้างบ้าน อันนี้ก็เนื้อที่สองไร่กว่าๆครับรวมทั้งหมดนะครับแต่ว่าในนี้ที่เรา ถ่ายดูคลิปที่แล้วก็นี่ครับที่เราปลูกไว้นะครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะพาไป หาต้นมะข้าวหม้อแกงลิงในป่าครับเอามา เลี้ยงไว้ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ